สวัสดีค่ะ มาพบกับบ้านสวน Family นะคะ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องกันค่ะ วันนี้น้องไก่ส่งมะม่วงมาให้นะคะ จากอุดรเลยนะคะ ช่องน้องไก่ก็ช่องพ่อทูน Family ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ มะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ ที่สวนตัวเองยังลูกเล็กอยู่เลยค่ะ เราก็เลย สวนน้องไก่เขาเยอะอะค่ะ ก็เลยให้น้องเขาส่งมาให้นะคะ ใครสนใจก็สั่งน้องไก่ได้นะคะบ้านช่องพ่อทูน Family ค่ะ มะม่วงน้องเขาเยอะเลยค่ะ ที่สวน ของบ้านสวนยังเป็นลูกกระติดนึงอยู่เลยค่ะ ที่บ้านก็จะส่วนมากก็จะเป็นเขียวเสวยนะคะ แล้วก็มะม่วงแก้วค่ะ น้ำดอกไม้ก็มีอยู่ต้นสองต้นค่ะ ที่สวนของน้องเขาแก่แล้วค่ะ สุกแล้วด้วย บอกน้องเขาเอาดิบๆมาให้ค่ะ อยากกินแบบเอามายำกินนะคะตำมะม่วงอะไรเนี่ยค่ะ น้ำปลาหวาน ห่อมาให้อย่างดีเลยค่ะ โอ้ทุกคนสวยมากเลยค่ะ มะม่วงจากสวนที่อุดรเลยนะคะเนี่ย โหดูน้องเขาส่งมาให้ค่ะ สวยมากเลยค่ะ ใครสนใจก็สั่งได้นะคะ เดี๋ยววันนี้แม่ตุ๋มจะทำอะไรกินดีนะ มีแต่ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ ดูค่ะทุกคน มะม่วงจากช่องพ่อทูน Family นะคะ เข้าไปดูได้เลยค่ะ ที่สวนน้องเขามีมะม่วงเยอะเลยค่ะ มะม่วงน้องไก่มาได้เวลามากเลยค่ะทุกคน พอดีทำงานไปนะคะ พิมพ์งานไปก็ง่วงนอนไปค่ะ มะม่วงมาถึงเราก็เลยแกะกล่องรีบทำน้ำปลาหวานกินกันเลยค่ะ แก้ง่วงนะคะ เที่ยงๆแบบนี้นะคะ อากาศร้อนๆ มากินอะไรเผ็ดๆ เปรี้ยวๆ แซ่บๆ สะใจมากเลยค่ะ นั่งพิมพ์งานไปก็ง่วงนอนไปนะคะ เจอมะม่วงไปทีนี้ตาสว่างแน่นอนเลย อร่อยมากเลยค่ะ เดี๋ยวเรามากินนี่เลยค่ะ ลูกสาวทำให้นะคะ เป็นมาม่าเกาหลีค่ะ แล้วเขาก็ทำแพนเค้กญี่ปุ่นอะนะคะ หรือพิซซ่าญี่ปุ่นนะคะ สาวๆก็ชอบกินกัน แม่ก็อยากลองบ้างค่ะ ก็เลยให้น้องเขาทำให้นะคะ น่าทานไหมคะทุกคน มาค่ะ มื้อเที่ยงค่ะยังไม่ได้ทานข้าวนะคะ เดี๋ยวเราทานข้าวเสร็จเราก็จะลุยงานกันต่อเลยนะคะ ทำงานให้เสร็จค่ะ ตอนเย็นๆจะได้ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆนะคะ ช่วงนี้ก็ไปเยี่ยมบ้านเพื่อนๆทุกวันเลยค่ะ ไปหากินข้าวเย็นบ้านเพื่อนๆนะคะ ช่วงนี้ก็นอนดึกทุกวันเลยนะคะ ตาจะเป็นหมีแพนด้าแล้วค่ะ ขอเติมพลังก่อนนะคะ จะได้มีแรงไปเที่ยวบ้านเพื่อนๆค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้บ้านสวนด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ